สวัสดีชาว Topsibian ทุกท่าน เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าในทะเลทรายซาฮารามีน้ำถึง 7.5 ล้านลูกบาศก์เมตร ถูกสูบเข้าสู่ทะเลทรายทุกวัน แล้วทำไมต้องพยายามท่วมทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยล่ะ นี่ไม่ใช่แค่การทดลองธรรมดา แต่มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด โครงการ New Delta ของอียิปต์ที่กำลังดำเนินการอยู่ โดยมีเป้าหมายเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรม พวกเขาสามารถเอาชนะการต่อสู้กับธรรมชาติได้จริงหรอ อย่างน้อยอียิปต์ยังมีแม่น้ำไนล์แต่สำหรับลิเบียที่อยู่ลึกในทะเลทรายซาฮาราไม่มีแม่น้ำสำคัญให้พึ่งพาเลยล่ะ คนที่นั่นจะอยู่รอดได้ยังไง ทำไมอียิปต์ถึงพยายามสูบน้ำเข้าทะเลทรายซาฮารา การท่วมทะเลทรายที่แห้งแล้งมาเป็นพันปี มันสามารถทำได้จริงๆหรอ แต่ดูเหมือนว่าอียิปต์จะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นไปได้ โดยมันชื่อว่า Mega Project New Delta มันเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอียิปต์ มีงบประมาณ 185,000 ล้านบาท แล้วทำไมอียิปต์ถึงต้องลงทุนมหาศาลขนาดนั้น มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังโครงการใหญ่ขนาดนี้กันแน่นะ ปัญหาคือประมาณ 95% ของอียิปต์ปกคลุมด้วยทะเลทรายซาฮารา ในช่วงเวลาหลายพันปีที่ผ่านมา ชาวอียิปต์อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตเพียงแห่งเดียวของประเทศ แต่ในวันนี้สถานการณ์นั้นกลายเป็นวิกฤตขั้นรุนแรง ชาวอียิปต์ประมาณ 110 ล้านคน อยู่รวมกันอยู่ในพื้นที่เพียง 4% ของประเทศ แล้วมันก็แย่ลงเรื่อยๆ ภายใน 100 ปีที่ผ่านมา เพิ่มจาก 13 ล้านคนเป็น 110 ล้านคน และการมีประชากรมากเกินไปหมายถึงความแออัดอย่างรุนแรง อพาร์ตเมนต์จะขนาดเล็กมาก การจราจรติดขัด และบริการสาธารณะที่ทรุดโทรม หากสถานการณ์เป็นแบบนี้อยู่ ลองคิดดูว่าในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้าจะใช้ชีวิตกันยังไง และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือการเลี้ยงดูประชากรจำนวนมหาศาลได้ยังไง ในเมื่อมีพื้นที่เพาะปลูกในอียิปต์เพียง 3% เท่านั้น บอกเลยว่าทรัพยากรข้าวสาลีของอียิปต์มีอายุการใช้งานแค่ 5 เดือนเท่านั้น โอ้ยนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ เราจะเลี้ยงดูประชากรจำนวนมากได้ยังไง คำตอบคือการนำเข้าอาหาร ซึ่งประเทศอียิปต์นำเข้าอาหารมากกว่า 50% ของความต้องการ ทำให้อียิปต์เป็นผู้นำเข้าสาลีรายใหญ่ที่สุดในโลก โดยส่วนใหญ่มาจากรัสเซียและยูเครน แต่ตั้งแต่สงครามปะทุขึ้น การขนส่งข้าวสาลีเริ่มหยุดชะงัก วิกฤตอาหารของอียิปต์จึงเลวร้ายลงไปอีก สรุปแล้วอียิปต์ต้องการที่ดินเพิ่ม พื้นที่เกษตรกรเพิ่ม และน้ำเพิ่มแบบด่วนจีและนี่คือเหตุผลที่ในเดือนมีนาคม 2021 ประธานาธิบดีอันซีซีได้เปิดตัวเมกะโปรเจกต์ New Delta ยึดคืนที่ดินทะเลทรายตามชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ และเปลี่ยนทรายให้กลายเป็นพื้นที่เกษตรเพื่อปกป้องอนาคตของอียิปต์ แต่โครงการนี้จะได้ผลจริงหรือเปล่า หรือว่าอียิปต์กำลังต่อสู้กับศึกที่ไม่อาจชนะได้ มาติดตามกันเลย โครงการอนาคตของอียิปต์ อียิปต์ต้องต่อสู้กับวิกฤตอาหารมาเกือบ1ศตวรรษ แล้วมันจะสายไปไหมสำหรับเมกะโปรเจกต์ New Delta ที่เปิดตัวในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่จริงแล้วอียิปต์ได้ดำเนินการฟื้นฟูที่ดินมาอย่างจริงจังกว่า 85 ปี และผลลัพธ์ก็น่าทึ่งมากจากการประเมินอย่างเป็นทางการ ความพยายามของพวกเขาได้เพิ่มพื้นที่เกษตรกรรมประมาณ 10,000 ตารางกิโลเมตร หรือเพิ่มขึ้น 44% ของพื้นที่เพาะปลูก หนึ่งในโครงการในอดีตที่สำคัญที่สุดคือโครงการ New Valley ซึ่งเริ่มในปี 1997 และเป็นแนวคิดที่กล้าหาญชาญชัยมาก เพราะพวกเขาต้องสร้างหุบเขาในแห่งที่2ในทะเลทรายตะวันตก เพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นศูนย์กลางเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมที่เฟื่องฟู ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างระบบคลองขนาดใหญ่ยาว 310 กิโลเมตร เพื่อขนส่งน้ำจากทะเลสาบนัสเซอร์ ตามเส้นทางดาบเอลอาบาอิน ไปทางเหนือจนถึงโอเอซิสบาริส ฟังดูมีแนวโน้มที่ดีใช่ไหมล่ะ แต่แล้วทุกอย่างก็ไม่เป็นไปตามแผน เพราะในต้นทศวรรษที่ 2010 โครงการนี้หยุดชะงักลงด้วยปัญหาทางเทคนิค อุปสรรคด้านสิ่งแวดล้อมและการขาดเงินทุน เป็นที่น่าเสียดายมาก เพราะหลายพื้นที่ได้รับการฟื้นฟูไปแล้ว แต่ถูกทิ้งร้างและกลับไปเป็นทะเลทรายอีกครั้ง เอ๊ะ ถ้าโครงการในอดีตล้มเหลว แล้วเมกะโปรเจกต์นิวเดลต้าจะจบแบบเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย โครงการครั้งนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าอนาคตของอียิปต์ ซึ่งได้รับการโปรโมทว่าประธานาธิบดีอัลซิซีกำลังวางแผนเปลี่ยนแปลงทะเลทรายกว่า 9,200 ตารางกิโลเมตร ให้กลายเป็นที่ดินเกษตรกรรม ทำให้มันเป็นหนึ่งในความพยายามฟื้นฟูที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะใช้เป็นพื้นที่ปลูกข้าวสาลีเพื่อลดการนำเข้าที่หนักหน่วงและส่งเสริมให้พึ่งพาตนเองในประเทศได้ แถมวางไว้ถึงขั้นอาจส่งออกในส่วนของผลผลิตที่มากเกินสำหรับครอบครัวชาวอียิปต์นับล้านที่ต้องดิ้นรนอยู่ในความยากจน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเกษตรกรรม แต่เป็นเรื่องชี้อนาคตว่าจะมีขนมปังกินหรือเผชิญกับความหิวโหยเลยทีเดียว และโครงการนี้ก็ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะประกาศอย่างเป็นทางการระบุว่ามีบริษัททั้งในประเทศและนานาชาติถึง 26 บริษัทที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้ว แต่เอ๊ะ การท่วมทะเลทรายทำยังไง ประการแรกทำเลที่ตั้งคือกุญแจสำคัญ โครงการนี้ตั้งอยู่ใกล้กับสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์สามารถเข้าถึงถนน ท่าเรือและสนามบินได้สะดวก ซึ่งไม่เพียงช่วยในการขนส่งระหว่างการก่อสร้างง่ายขึ้น แต่ยังช่วยให้การขนส่งผลผลิตสำหรับบริโภคภายในประเทศและการส่งออกง่ายขึ้นด้วย ประการที่ 2 ข้อได้เปรียบด้านภูมิอากาศ ซึ่งต่างจากโครงการที่ล้มเหลวในอดีต เพราะพื้นที่นี้ตั้งอยู่ใกล้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศเหมาะสมมากกว่า นอกจากข้าวสาลีและข้าวโพดแล้ว พื้นที่นี้ยังรองรับการปลูกพืชหลากหลายชนิดเช่น พริกหวาน มะเขือเทศ และทับทิม และหัวใจของโครงการนี้คือแม่น้ำเทียมที่มีความยาว 114 กิโลเมตร โดยใช้คลองเปิดและท่อใต้ดินผสมกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ น้ำทั้งหมดจะมาจากไหนได้ เพราะในประเทศก็ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอยู่ ตรงจุดนี้แหละที่นวัตกรรมเข้ามามีบทบาท เมกะโปรเจกต์นิวเดลต้าใช้น้ำเสียทางการเกษตรที่ผ่านการบำบัดแล้ว ซึ่งรวบรวมมาจากตอนเหนือของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์จากนั้นนำไปบำบัดที่โรงงานน้ำเสียเอลฮัมมัม ระบบน้ำยังช่วยเปลี่ยนเส้นทางของน้ำท่วมที่อาจก่อให้เกิดภัยพิบัติในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเช่นเขตปกครองเบเฮราได้อีกด้วย และที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือโรงงานบำบัดนี้สร้างแล้วเสร็จภายในเวลาเพียง 24 เดือน แถมยังทำลายสถิติอื่นอีก โดยสื่อรายงานว่าโรงงานบำบัดน้ำเสียมีขนาดและประสิทธิภาพแข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยมีกำลังการผลิต 7.5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากบุคคลที่ 3 นะ กลับมาที่หัวใจของเรา เมกะโปรเจกต์ New Delta โครงการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพืชผลและลำคลองเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับโอกาสในการสร้างงานอีกด้วย ในปี 2020 เมื่ออัตราการว่างงานในกลุ่มเยาวชนของอียิปต์สูงเกิน 30% โครงการนี้จึงเป็นเหมือนท่อน้ำเลี้ยงในการดำเนินชีวิต มีรายงานหนึ่งกล่าวว่ามันได้สร้างงานให้กับคนถึง 100,000 คนแล้ว พร้อมทั้งสร้างชุมชนคนทำงานรอบๆพื้นที่โครงการ ซึ่งช่วยบรรเทาความแออัดในเมืองได้ ประธานาธิบดีอัลซิซีเห็นความสำคัญของโครงการนี้มาก จึงผลักดันให้เร่งระยะเวลาดำเนินการ โดยย่อแผนเดิมจาก 10 ปีให้เหลือเพียง 2 ปี ดังนั้นโครงการควรจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมล่ะ คำตอบคือยังไม่เสร็จดีนะ แต่มีความคืบหน้าอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งท่อส่งน้ำเสร็จประมาณ 35% งานในพื้นที่เปิดเสร็จประมาณ 65% ซึ่งรวมถึงการปรับระดับพื้นดิน การสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และการเตรียมสถานที่ แม้แต่นาซาก็ยังใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม Earth Observatory ซึ่งภาพที่ได้แสดงให้เห็นการขยายตัวของภูมิทัศน์สีเขียวอย่างชัดเจน ระหว่างปี 2018 ถึง 2024 และตามอัปเดตล่าสุดของโครงการณปี 2024 มีรายงานว่าพื้นที่ที่ได้รับการฟื้นฟูแล้วมีขนาด 3,360 ตารางกิโลเมตร พืชผลการเกษตรเช่นข้าวสาลี บีทรูท และมันฝรั่งก็เริ่มถูกเก็บเกี่ยวแล้ว จนถึงตอนนี้สัญญาณต่างๆดูมีแววดีสุดๆ แต่เมกะโปรเจกต์ New Delta จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของอียิปต์ได้จริงหรือเปล่า หรือจะกลายเป็นความฝันที่ถูกทอดทิ้งอีกครั้งเหมือนในอดีต ไปหาคำตอบกันต่อเลย โครงการกับความท้าทายทางเทคนิค มันเหมือนกับการปลูกผักในทรายดูด ใส่อะไรลงไปก็ดูดหายไปหมด ซึ่งโครงการ Mega Project New Delta ต้องเผชิญกับอุปสรรคทางเทคนิคที่อาจทำให้ความพยายามทั้งหมดสูญเปล่า พร้อมเงินหลายพันล้านบาทที่ถูกเทลงไปในความฝันอันทะเยอทะยานนี้ด้วย เพื่อนๆจำหัวใจของโครงการนี้ได้ไหม ใช่ มันคือน้ำ และน้ำก็เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เดี๋ยวก่อน แม้จะมีน้ำรีไซเคิลถึง 7.5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันจากโรงงานบำบัดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันก็ยังไม่เพียงพออีกหรอ ใช่แล้ว น้ำรีไซเคิลนี้ครอบคลุมแค่ 40% ของความต้องการทั้งหมด ส่วนที่เหลือต้องมาจากน้ำใต้ดิน 30% และที่เหลืออีก 30% ต้องมาจากแม่น้ำไนล์ซึ่งยังเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันมาก เพราะแหล่งน้ำแต่ละแห่งก็มีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว เรามาดูที่อันดับแรกก่อน น้ำรีไซเคิลหลังจากการใช้งานมาหลายสิบปี น้ำรีไซเคิลจึงเต็มไปด้วยเกลือ รวมถึงยาฆ่าแมลงและสารตกค้างจากปุ๋ย แม้ผ่านการบำบัดแล้ว น้ำก็ยังอาจส่งผลให้เกิดภาวะดินเค็มในระยะยาว ซึ่งคุกคามความอุดมสมบูรณ์และลดผลผลิตของพืชผลลงได้ ต่อมาเป็นแหล่งน้ำใต้ดิน วิศวกรกำลังเจาะบ่อน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ 3 แห่งเพื่อสูบน้ำจากแหล่งน้ำใต้ดินจำนวนมากทั่วทะเลทราย แต่ความเสี่ยงก็คือหากเจาะบ่อน้ำใกล้กันเกินไป หรือสูบน้ำมากเกินไป ชั้นน้ำใต้ดินเหล่านี้อาจหมดลงตลอดกาล นั่นหมายความว่าคนรุ่นต่อๆไปอาจเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำที่รุนแรงกว่าตอนนี้อีก แล้วน้ำจากแม่น้ำไนล์ล่ะ แม้แต่น้ำจืดจากแม่น้ำไนล์ก็ไม่สดชื่นอย่างที่คิด เพราะการบุกรุกของน้ำทะเลทำให้ความเค็มเพิ่มขึ้น และมันก็ปนเปื้อนด้วยปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ซึ่งหมายความว่าต้องได้รับการบำบัดก่อนนำไปใช้ แต่มีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือ แม่น้ำไนล์ไม่ได้เป็นของอียิปต์เพียงประเทศเดียว มันเป็นเส้นเลือดหลักของ 11 ประเทศ การใช้น้ำของแม่น้ำไนล์จึงเป็นเกมการเมืองที่ละเอียดอ่อน นอกจากนี้ยังมีเขื่อนแกรนด์เอธิโอเปียเรเนซองส์ที่เริ่มก่อสร้างในปี 2011 โดยเขื่อนนี้ตั้งอยู่เหนือแม่น้ำไนล์ควบคุมน้ำประมาณ 85% และเอธิโอเปียก็มีแผนที่จะเพิ่มการผลิตไฟฟ้าเป็น 2 เท่าเพื่อส่งจ่ายกระแสไฟให้ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนั่นอาจลดปริมาณน้ำไหลลงไปในส่วนปลายน้ำเป็นอย่างมาก และสิ่งนี้จุดไฟความตึงเครียดระหว่างอียิปต์และเอธิโอเปีย ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศเตือนว่าผู้คนไม่เคยทำสงครามกันเพียงเพราะน้ำ แต่ตอนนี้เราอาจอยู่ในจุดที่ประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปแล้ว เพื่อคลายความตึงเครียด อียิปต์ ซูดาน และเอธิโอเปียได้ลงนามในสนธิสัญญาในปี 2015 แต่การเจรจาเกี่ยวกับวิทยาการที่เอธิโอเปียเติมน้ำในเขื่อนไม่เคยประสบผลสำเร็จ ในขณะที่รอการแก้ไขสถานการณ์ อียิปต์ก็เร่งสร้างโรงงานกำจัดเกลือออกจากน้ำทะเลแห่งใหม่เพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำจืดให้ถึง 6.4 พันล้านลิตรภายในปี 2050 และแม้จะมีน้ำเพียงพอแล้ว แต่พื้นดินเองก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา ดินในทะเลทรายแม้ได้รับการชลประทานแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับดินที่อุดมสมบูรณ์ของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์แบบดั้งเดิม มันจึงเหมือนการต่อสู้ที่ท้าทายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีหนึ่งในศัตรูร้ายอีกตัวหนึ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือทราย เพราะลมทะเลทรายมีอานุภาพรุนแรง จนสามารถพัดเนินทรายขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่โครงการด้วยความสูงถึง 18 เมตรต่อปี เนินทรายเหล่านี้จะกลบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเป็นถนน คลองและพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งการสะสมของทรายในระบบแม่น้ำอาจทำให้การไหลของน้ำช้าลง อุดตัน และปริมาณน้ำที่ใช้งานได้ลดลง หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีการควบคุม แบบจำลองคาดว่าจะมีพื้นที่ที่ถูกทะเลทรายทวงคืนประมาณ 15-20% และอาจถูกกลืนกินไปภายใน1ทศวรรษ เพื่อป้องกันปัญหานี้เมกะโปรเจกต์นิวเดลต้าได้สร้างแนวกั้นน้ำยาว 69 กิโลเมตร ตามจุดสำคัญบนชายฝั่งทางเหนือ เพื่อทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันศัตรูที่คืบคลานเข้ามา แต่ความพยายามทั้งหมดนี้จะเพียงพอหรือไม่ อียิปต์จะสามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยอียิปต์ก็ยังมีแม่น้ำไนล์แล้วประเทศลิเบียที่อยู่ลึกเข้าไปในทะเลทรายซาฮาราที่ไม่มีแม่น้ำใดไหลผ่านเลยล่ะ การต่อสู้กับทะเลทรายที่นั่นเป็นยังไงกัน เรามาดูกันดีกว่า แม่น้ำอันยิ่งใหญ่ที่มนุษย์สร้างขึ้นของลิเบีย เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าลิเบียและประเทศในแอฟริกาตอนเหนืออื่นๆจะเอาชีวิตรอดในทะเลทรายซาฮาราได้ยังไง บอกเลยว่าเพราะใต้ผืนทรายอันร้อนระอุนั้น มีมหาสมุทรที่ซ่อนอยู่ ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 1953 เมื่อประเทศลิเบียค้นพบแหล่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ การค้นพบนี้นำไปสู่การสร้างแม่น้ำเทียมอันยิ่งใหญ่ของลิเบีย น่าสนใจที่เรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากน้ำ แต่เริ่มต้นจากน้ำมัน ในขณะที่นักธรณีวิทยากำลังค้นหาน้ำมัน เขากลับพบแหล่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นน้ำโบราณที่มาจากน้ำฝนในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย เมื่อครั้งทะเลทรายซาฮารายังเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ การค้นพบนี้สำหรับลิเบียนี่หมายถึงชีวิต เพราะก่อนการค้นพบนี้ประเทศลิเบียเผชิญหน้ากับวิกฤตน้ำอย่างรุนแรง และก็เหมือนกับอียิปต์ เพราะพื้นที่กว่า 90% ของลิเบียเป็นทะเลทราย เมืองชายฝั่งต้องพึ่งพาโรงกำจัดเกลือที่มีค่าใช้จ่ายสูง แต่ถึงจะแพงแต่โรงงานเหล่านั้นก็ยังมีไม่เพียงพอ โดยเฉพาะในทริโปลีเมืองหลวงของลิเบีย แหล่งน้ำใต้ดินชายฝั่งเริ่มปนเปื้อนสูง ทำให้ผู้คนนับล้านต้องเสี่ยงอันตราย แต่โครงการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน เพราะใช้เวลา 30 ปีในการวางแผนก่อนที่มูอัมมากัดดาฟี ผู้นำประเทศในตอนนั้นจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 1983 โดยประกาศว่าจะทำให้ทะเลทรายแห่งนี้เป็นสีเขียวเหมือนธงชาติลิเบีย แล้วค่าใช้จ่ายล่ะเยอะแค่ไหน ซึ่งในขณะนั้นสูงถึง 25,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับประมาณ 7,520 ล้านดอลลาร์ในวันนี้ โดยเงินสนับสนุนทั้งหมดมาจากรายได้การขายน้ำมันของลิเบีย แล้วพวกเขาสร้างโครงการชลประทานที่ใหญ่ที่สุดในโลกในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนี้ได้ยังไงกันนะ คนงานต้องเจาะบ่อน้ำถึง 1,300 บ่อ ซึ่งบางบ่ออยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวทะเลทรายถึง 600 เมตร จากนั้นจึงติดตั้งเครือข่ายท่อคอนกรีตสำหรับขนส่งน้ำที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างพอที่จะให้รถบัสวิ่งผ่านได้ และทอดยาวรวมกันถึง 4,000 กิโลเมตรในทะเลทราย ซึ่งนั่นมันเกือบ 2 เท่าของระยะทางระหว่างจุดเหนือสุดและใต้สุดของประเทศไทย โอ้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เล่น ท่อขนาดมหึมานี้ไม่สามารถวางบนพื้นดินได้โดยตรง เพราะความร้อนจัดของทะเลทรายซาฮาราในตอนกลางวันและความหนาวเย็นในตอนกลางคืนอาจทำให้ท่อแตก ดังนั้นคนงานจึงขุดร่องขนาดใหญ่และฝังท่อไว้ใต้ดินเพื่อป้องกันมันจากสภาพอากาศ นี่ไม่ใช่ความสำเร็จของลิเบียเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความพยายามร่วมกันในระดับโลก บริษัทจากสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิตาลี ตุรกี บราซิล และแคนาดาต่างมีส่วนร่วมในโครงการวิศวกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้น และมันก็ได้ผลซะด้วย เพราะจนถึงวันนี้ระบบยังสามารถจ่ายน้ำได้ประมาณ 2.5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ให้กับเมืองชายฝั่งของลิเบียที่เป็นที่อยู่อาศัยของประชากร 6.5 ล้านคน และไม่เพียงเท่านี้ กัดดาฟีก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขาต้องการเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เพื่อส่งเสริมการเกษตรรัฐบาลจึงให้เงินอุดหนุนราคาน้ำสำหรับเกษตรกร โดยคิดราคาไม่ถึงครึ่งของราคาน้ำที่ประชาชนต้องจ่าย ฟังดูเหมือนเรื่องราวความสำเร็จใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งดีใจไปมันไม่เร็วขนาดนั้น เพราะเช่นเดียวกับโครงการขนาดใหญ่อื่นๆ ความท้าทายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อันดับแรกแหล่งน้ำใต้ดินนี้ไม่ได้เป็นของลิเบียเพียงอย่างเดียว มันแผ่ขยายอยู่ใต้ดินของ 4 ประเทศทั้งลิเบีย อียิปต์ สาธารณรัฐชาด และซูดาน เมื่อลิเบียสูบน้ำมากขึ้น บ่อน้ำในประเทศเพื่อนบ้านเริ่มน้อยลง โดยมีรายงานว่าบ่อน้ำบางแห่งในอียิปต์น้ำแห้งเหือดไปเลย และในภูมิภาคที่น้ำมีค่ามากกว่าน้ำมัน เรื่องนี้อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งรุนแรง จากนั้นความไม่เสถียรทางการเมืองของลิเบียทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น เนื่องจากลิเบียครอบครองแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา ความมั่งคั่งจากน้ำมันทำให้ลิเบียมีบทบาทสำคัญในการเมืองโลก แต่ก็ตกเป็นเป้าหมายได้เช่นกัน ในช่วงสงครามกลางเมืองลิเบียปี 2011 เครื่องบินของนาโต้ได้ทิ้งระเบิดโรงงานผลิตท่อแห่งหนึ่งในเมืองเบรกา โดยอ้างว่าเป็นที่เก็บอาวุธทางอาหาร หลังการทิ้งระเบิด ภาพดาวเทียมแสดงให้เห็นเพียงเหล็กบิดงอ และซากปรักหักพังธรรมดาเท่านั้น ผู้จัดการโครงการที่ภักดีต่อกัดดาฟีเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นอาชญากรรมสงคราม เพราะการทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำของลิเบีย ถือเป็นการคุกคามชีวิตคนหลายล้าน และหลังจากการล้มของกัดดาฟี สถานการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลง ไฟฟ้าดับกลายเป็นเรื่องปกติ ทำให้น้ำประปาไม่ไหลถึง 8 ชั่วโมงต่อวัน จากนั้นผู้เชี่ยวชาญและคนงานต่างชาติที่จำเป็นต่อระบบส่งน้ำก็หนีออกจากประเทศ นอกจากนี้รัฐบาลที่แบ่งแยกได้เข้าควบคุมพื้นที่ต่างๆของประเทศ ทำให้การบริหารจัดการที่ต้องประสานงานกันแทบจะเป็นไปไม่ได้ ระบบที่ออกแบบมาให้ทำงานเป็นโครงการเดียวกันกลับต้องดำเนินงานภายใต้การควบคุมที่แยกส่วนและไม่มียุทธศาสตร์ระยะยาวที่ชัดเจน แม้ต่อมาลิเบียจะมีเสถียรภาพทางการเมืองมากขึ้น แต่ก็ยังมีประเด็นหนึ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ น้ำที่ใช้อยู่นี่มันไม่ใช่ทรัพยากรที่สามารถหมุนเวียนได้ เหมือนกับน้ำมัน ลิเบียไม่ได้บริหารจัดการน้ำ แต่ทำเพียงขุดมันขึ้นมา สุดท้ายแล้วทั้งน้ำและน้ำมันอาจหมดลงได้ ดังนั้นคำถามตัวโตๆคือเมื่อไหร่ รัฐบาลของกัดดาฟีมองบวกและอ้างว่าแหล่งน้ำนี้จะใช้งานได้มากกว่า 4,600 ปี แต่จากการประเมินของบรรดานักวิทยาศาสตร์อิสระกลับประมาณการต่างออกไปมากกว่า การสกัดน้ำที่คุ้มค่าในเชิงเศรษฐกิจอาจมีอายุใช้งานได้เพียง 60-100 ปี ซึ่งหากเป็นความจริงก็ถือว่าเป็นความจริงที่โหดร้ายมาก ดังนั้นจะเป็นเรื่องฉลาดหรือไม่ที่มาสร้างเมืองและทำการเกษตรรอบแหล่งน้ำที่มีอายุจำกัดเช่นนี้ จนถึงทุกวันนี้แม่น้ำเทียมอันยิ่งใหญ่ของลิเบียยังคงไหลเวียนจ่ายน้ำให้กับประชากรตามชายฝั่งของลิเบีย แม้ว่าปริมาณจะลดลงไปบ้าง แต่ครั้งหนึ่งแม่น้ำเทียมแห่งนี้ก็ถูกยกย่องว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ แต่ปัจจุบันมันกำลังนับถอยหลังเข้าสู่การสูญสิ้น ซึ่งมันจะใช้งานได้อีกนานแค่ไหน เวลาเท่านั้นเป็นผู้ตัดสิน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม แม่น้ำเทียมอันยิ่งใหญ่ของลิเบียและเมกะโปรเจกต์นิวเดลต้าเหล่านี้คือพยานแห่งความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ หลักฐานที่พิสูจน์ว่าเราสามารถเอาชนะอุปสรรคของธรรมชาติได้ แต่ในเวลาเดียวกันพวกมันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง เพื่อแลกกับความพยายามในการท้าทายขีดจำกัดของธรรมชาติ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้เราได้สำรวจเพียงแค่หนึ่งมุมมองของทวีปแอฟริกาเท่านั้น แต่ยังมีอีกมากมายให้ค้นพบ ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทวีปที่น่าหลงใหลนี้ อย่าพลาดชมวิดีโอนี้นะ